วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคเทคโนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เอ้ยมันมีคนเชิญผมมาว่ะ Rock.Gemini ว่ะสงสัยอยากจะเจอผมนะ เอาโหลดไม่ขึ้นโหลดไม่ขึ้นยังไงนี้โหลดไม่ขึ้นนี้ โอเคมา โหลดไม่ขึ้นไม่ว่าดิตานี้ได้ฟอเรนติโนตัวแรกด้วยเอาสุดไม่เอาทรงครับมาดิ เอาสุดไม่เอาทรงครับตานี้ โอเค ได้เคียว ได้เคียวได้เคียว หนักว่ะ หนักซื้อหนักซื้อ ก็ต้องเล่นน่ะทุกคนรู้ว่าหนักแต่ก็ต้องเอาอ่ะตาเนี้ย เล่นฟอเรนติโนไปตั้งแต่เริ่มเลยตานี้ผมมีแววจะได้หนึ่งนะเนี่ย จริงๆนะทุกคนผมมีแววว่าจะได้ที่หนึ่งนะครับ แววมันออกนะแววมันออกนะครับตานี้ โอเคมาถึงก็ไม่เจอคนลงตัวเลยแม่ง happy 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 land โอ้โหไวโอเลต2เนี่ยแหละที่ชาติต้องการนะผมบอกเลย เนี่ยแหละที่ชาติต้องการครับ นี่ไฮยาเตะขายทิ้งด้วยอ่อนเกินอ่อนเกินเรื่องอ่ะอ่อนเกินเรื่องเกินราวเกินเหตุเกินอะไรไปนะครับ เฮ้ยยูเชียเดี๋ยวผมไปเซเว่นก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมมานะ เอ้ยหลอกเล่นนะทุกคนถ้าผมไปผมก็แตกดิตาเนี้ย จะรั่ว ไปครับ ตัวแม่งเพิ่งเริ่มนะเรายังไม่สามารถปล่อยจอยไปเซเว่นแบบสบายใจได้นะครับต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะจังหวะนี้นะครับ เฮ้ย โอเค แอนเนต2สวย ตึงว่ะตึงใช้ได้ว่ะ เราอยากได้ไกอาโบเคนนะครับตอนนี้ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค แทง ชวบสวยงาม โอ้โหออฟมาใจตาผมบ้าง ตาผมบ้างตาผมบ้างตาผมบ้างนะตานี้ มาแล้วครับ โอ้โหฟลอเรนติโน่2ใส่โอฟมาใจไอ้เหี้ยแข็งจัด อันนี้ขึ้นเวลนะทุกคนเกมนี้มีโอกาสไม่พูดดีกว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดว่ามีโอกาสเลือดร้อยกูโดนอีก ผมพูดทีไรผมแตกตลอดเลยนะเวลาผมบอกว่ามีโอกาสเลือดร้อยนะครับคือผมแตกทุกรอบนะ สวยงาม กงเล็บมาครับไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้วนะตอนนี้นะครับ ขอเอาสุดเลยนะ โอ้ทำไมของบ้านอื่นแม่งคล้ายๆผมเลยวะทุกคน แบบนี้ตึงแล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ตึงแล้วเดี๋ยว ลงมวยตัวดีวะ มวยตัวนึงก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรมากอ่ะขึ้นเวลต่อเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคครับมีเทลบ้านนี้แต่ไม่มีกิกซี่อย่างนี้เอ้ย โอ้โหแม่ง ยิงสวย สวย สวยโอเคไปกันต่อทุกคน ไปครับบีดเบิร์ดไม่เก็บแล้วครับจังหวะนี้เราแม่งไม่อยากเล่นบีดอยู่แล้วเว้ยฟอร์ซับได้ก็ต้องฟอร์ซับให้สุดมียอนสองบ้านด้วยอย่างนี้ฟอร์ซับสุดได้ครับไม่เอาทรงเลยจังหวะนี้ เอาสุดไม่เอาทรงนะแบบนี้นะครับ หายใจไม่ออกครับทุกคนตอนนี้ผมหายใจไม่ออกนะ หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับตอนนี้ โอเคเรายังเลือดร้อยอยู่ไงผมก็เลยแบบ ไม่อยากจะแสดงอาการมากนะโอเค แทงไปดิ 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 สวย ต้องงี้ดิ ชนะต่อเนื่อง7ครั้งไปยาวๆตาเนี้ย easy easy มาเรื่องแล้วไหมล่ะตาเนี้ยมาเรื่องแล้วไหมล่ะ ตานี้เหมือนจะมาเรื่องแล้วนะครับทุกคน ยังไงดีนะ ประมาณนี้แหละนะทุกคนรอบ9ไม่น่าพลาดนะครับ หรือเปล่า พอได้ถ้าแบบเนี้ย ไหวชิว ไหวชิวแบบนี้ไหวชิว ปัง เรียบร้อยให้เตะวิ่งไปแจ๊ะทีเดียวรู้เรื่อง โอเคไปกันต่อ ชนะต่อเนื่อง7ครั้งเลยครับหรือว่าผมจะทำเลือดร้อยตานี้ได้วะทุกคน แม่งเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาราว เอากาวเอาเกลไหมจังหวะนี้ เปต้ายอนโอ้โหมาหมดครับ ครบทุกองค์ประกอบนะตานี้ ซื้อเปต้าก่อนครับ ซื้อยอนก็ได้นะเปต้าดีกว่าว่ะหาดวงตามาเล่นเพิ่ม damage ดีกว่านะตาเนี้ย โอเค แบบนี้ไปกันต่อได้ครับ โอเค เป่าสวยยิง ไกอาโบเคนตัดเลือด โอ้โหหนักเลยทีนี้เป็น item ชั้นโอ้โหเป็น item ชั้นยอดด้วยตายแล้วของดีเกิน โอ้ของดีแบบนี้โบเคนจะจำเป็นไหมน้อ ของดีแบบนี้โบเคนมันจะไม่จำเป็นเอาดิครับทุกคน อะไรปะ ของมันดีเกินอะ เนี่ย ทำไมแม่งเล่นกันเก่งอย่างวะ วางตัวกันกันหมดเลยเว้ยเฮ้ยเชี่ยแต่ละคนแม่งเก่งกันจัดเลยเนี่ยตาเนี้ย พลาดไม่ได้เลยเนี่ยเกมนี้แม่ง โอเคดีนะวางตัวแก้รอไปก่อนไม่งั้นเสร็จ สวยตูเลน เคลียร์แล้วไอสัตว์ตูเลนกูไหวไหมเนี่ย ตูเลนเลือดร้อยไอ้เหี้ยตูเลน เฮ้ย โอ้โห เลือดร้อยกู ไอ้เหี้ยร้อนเลยอันนี้กูร้อนสึกูร้อนสึกูร้อนสึ โอ้โหทุกคนแม่งเหี้ยจังหวะมันไม่ได้จริงเหรอวะเมื่อกี้เสียดายว่ะจริงๆ โอ้ฟัก เศร้าเลยครับตานี้ จากสุดเป็นเศร้านะแบบนี้นะครับ โอ้ฟัก เมื่อกี้แม่งอุตส่าห์แบบว่าขึ้นสุดแล้วนะ เกือบจะไหวแล้วนะ เสียใจเลยจริงเสียใจเลยครับ โอ้โหโดนดึงหลังอีกเอาไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวชิว เป่าสวย เออตัน ไป ตันเออ แทง สวยเอเนทิว โอเคไปกันต่อครับเลือดร้อยไม่ทำแล้วเอาที่หนึ่งก็พอมา มาดิมาดิ มาดิ เออ สวยโอเคครับ โหแม่งค่อยๆแบบค่อยๆกักๆเก๊กๆไปเรื่อยๆนะ กรงเล็บมา เหมือนมันแบบติดๆขัดๆไปวะทุกคนตอนเนี้ย รู้สึกมันขู่ๆขลักๆยังไงไม่รู้นะครับ เป่าทางซ้ายจะคุ้มป่าวะ มีโบเคนซ้ายด้วยวะ เมื่อกี้ผมโดนบ้านไหนโบเคนวะบ้านเมื่อกี้เนาะ เพราะว่ามีบ้านเดียวที่โบเคนโอเค อย่างนี้พอได้วิธีเล่นเข้ามาขึ้นมานิดนึงครับ ประมาณนี้แหละ โอเคสวยงาม เรียบร้อยเทลสตันคือจบเลย อีสีอีสีเอ้าโอ้จบไวกว่าที่คิดว่ะตอนนี้ เรียบร้อยครับต่อเนื่อง2ครั้งเร็วๆนะแบบไวๆนะครับเทนโล โล โลเทล2เต็มข้อล่อแข้งตานี้ ดูเรื่องเลยตานี้ เทล2ดาวอย่างนี้งานไวเลยดิ บ้านโบเคนผมว่าไม่เจอแล้วล่ะอันนี้ อาจจะไม่เจอแล้วนะ เปต้าเป่าเข้ากลาง สวยจัดโอ้โหสุดยอดส่งกันที่ร่ำเรียนมา ส่งกันที่ร่ำเรียนวิชามาทั้งหมด หมดดี แบบนี้ขึ้นยาวๆนะบอกเลยนะครับใครก็เอาเราไม่ลงแล้วนะ ถ้าได้โบเคนอีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหเต็มเครื่องบอกเลย ช่วงนี้แม่งศรัทธาในเทลนี่คือได้ดีทุกคนนะครับ ไม่รู้ทำไมนะเทลแม่งของแท้ โลโอ้โหสุดยอด อีสี อีสีอีสีอีอันนี้ผมขายนะขึ้นเวลเลยนะครับโอเค ตามนี้ ไง จับตัวต้องไวนิดนึงนะทุกคน สลับตัวแบบฉับพลันนะสตันสวย แทงโอเคกรงเล็บกับโอ้สบายแล้ว ได้กรงเล็บมาอีกชิ้นหนึ่งครับแต่ว่ามีคนเหมือนจะมีเอ้ย เชี่ยตาจะบอดไอ้สัตว์ ได้มาอีกกู ทีนี้มึงเอ้ยเทลสองกรงเล็บ บ้านอุดนาคอสเปิดเป่า นี่นาคอสเปิดลำหลายบ้านเลยว่ะตาเนี้ย มานี้แล้วกันนะ ชิปหายแล้ว เรียบร้อยเลยกู จบกันฉันรักเธอ เป่าไม่เข้าโอ้โหเคเจอซีแซดออโต้กูหนักแล้วทีนี้ ไปเกิด หนักแล้วทีนี้หนักแล้วทีนี้หนักแล้ว หนักแล้วดิรอบนี้แม่งหนักแล้วดิโบกโอ้โหโบเคนโอ้ my god หาโอเมนไม่เจอดิจริงๆ ลงบีดได้เลยนะเนี่ยถ้าจะลงจริงลงได้นะแต่ผมยังไม่ได้ลงเฉยๆนะครับเดี๋ยวค่อยลงนะ แม่งบีดกันทุกบ้านแล้วอะถ้าเราไม่เล่นบีดมันจะไม่ไหวเอาดิ นี่ก็ โอ้เล่นยากแล้วตอนนี้ มันไปยากอีกแล้วอะดิเข้าใจป่ะทุกคน โอเคเป่าสวย ตันโอเคสวยงาม สวยงามสตันอีกทีนึง ระยะนี้ไม่น่าพลาดนะไอ้หนู สวย สวยเทลตัน โอเคครับโอ้ เหี้ยต้องสลับหมากแบบไวๆอ่ะทุกคนคิดดูดิแม่งเหนื่อยขนาดไหนอ่ะในการแบบโยกนู่นโยกนี่โยกนั่นนะครับ เหนื่อยจริงตาเนี้ย โอ๊ตแม่งเอาเรื่องนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเล่นเทเล่นมาเกมนี้น่าจะจบแบบ easy เลยนะ คือเวลาเจอห้องตึงๆมันไปเล่น for sup แล้วมันสู้ไม่ได้ดิมันแพ้ element เนี่ยทุกคนผมไม่ได้อยากเล่นบีดนะเว้ยบอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้อยากเล่นบีดนะแต่มันจำเป็นครับแค่นั้นเองที่ผมจะบอกอ่ะ ผมไม่ได้อยากเล่นบีดนะแต่มันจำเป็นจริงๆครับ ที่เราต้องเล่นอ่ะ ใครแม่งอยากเล่นบีดทุกตาจริงปะ สู้ไม่ได้เลยว่ะบ้านนี้แม่งแรงมากครับโอเคแพ้ยอมนะบีดเจอฟอร์ซับก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ เราเละนะไม่ใช่เราเละนะเราเละเทะเลยนะครับ โอ๊ตเล่นเม้นอีกโอ้โหเฮียผมสู้โอ๊ตยากนะเนี่ยตาเนี้ย แล้วโบเคนเยอะชิบหายตานี้ โอเคสวยงาม โดนเป่างี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันว่ะทุกคน เรียบร้อย เหนื่อยวะ ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยครับทุกคนแม่งไอ้เหี้ยไปทางไหนกูก็โดนไอ้เวนเอ้ย ดูดิโอ๊ตเล่น element เห็นปะไอ้เหี้ยบีดมันโหดดูดิ โอ้โหบีดแม่งโหดจัดเลย ออโต้แม่งเทลไกอาด้วยว่ะทุกคน ออโต้นี่เหมือนจะเอาสุดไม่เอาทรงแล้วนะตอนเนี้ย คือแต่ละตัวเหนื่อยเหนื่อย เอ้ย เจอแต่ละตัวนี่เหนื่อยเหนื่อยทั้งนั้นครับตอนนี้ผม ได้หมามายังไม่อุ่นใจเลยอ่ะเอาตรงๆปะ เชี่ยแล้วเทลเยอะชิบหายครับแล้วมีนาคอสเปิดลำอีกตัวหนึ่งด้วยเนี่ยโอ้โหบัตรอัพดาวได้ไหมตอนเนี้ย ถ้าอยากให้อุ่นใจต้องมีบัตรอัพดาวให้ผมสักใบนะ ไม่ได้แล้วทุกคน ทุกอย่างมันจบแล้วว่ะ ทุกอย่างมันจบแล้วมันจบสิ้นแล้วครับจบสิ้นสกุลไทยแล้วครับตอนนี้ โอ้มงกุฎเทเลยเคียวโอ้โหจบแล้วแบบนี้ โลดิโลโลให้ยับยับครับ เฮียลิเลีย2ดาวไม่ต้องเล่นป่าวะ ประมาณนี้ก่อนละกัน โอ้จบกันแล้วกูม้ากูแตก โอ้ฟัก ม้ากูแตกแล้วม้ากูแตกแล้วม้ากูแตกเลี้ยว ม้ากูแตกแล้วเปต้าเป่าหน่อยเปต้า โอ้โหแพ้ไอเวนเอ้ยออโต้แม่งโหชิบหาย ไม่ได้แล้ววะทุกคนสถานการณ์ตอนนี้แม่ง แย่จนถึงจุดพีกอะตอนเนี้ย เฮียหมาเรายังเอาไม่อยู่เลยวะ ต้องทอยแล้วปะ จบ แค่นั้นแหละ ปกบีดเราไม่มีนี่หว่าไอ้เหี้ยผมก็ว่าทำไมเราแม่งไม่เก่งวะ บอลเก่งกิ เฮียลิเลียกูไหวไหมนี่ ลิเลียเหมือนมีทรงนะเนี่ยมีทรงนะเนี่ยมีทรงไหวนะเนี่ย ปั๊ม เอาว่ะทุกคน พลังของลิเลียนะก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เชียขาดบึกตัวเดียวไอเวนเอ้ย อันนึงนะผมรู้แล้วต้องลงตัวอะไรต้องเอาเบอร์ดัมออกใช่ป่ะแล้วก็ทำบัคลงเป็นเฟต้ากับกบ แบบนี้ใช่ป่ะ ก็ทำบัคลงกบแทนแล้วก็โล ขายบัคทิ้งใช่ป่ะแล้วก็โลอีกทีหนึ่ง โอ้เฮียแล้วไอ้สัตว์ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทุกคน เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามแล้วแบบเนี้ย โอ้หนักแบบนี้หนัก แบบนี้หนักครับไม่รู้ว่าเขาเป้าฝั่งไหนไงตอนนี้แม่งหนักคล้องแท้ หนักคล้องแท้หนักคล้องแท้ เทนศาสตร์โคตรแรง มาดิม้าชนม้าวัดกันที่ความเร็ว ชิบหายแล้วกู ตึ้ม บึ้ม หมาโดดสวย โดด ชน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  มาดิหนึ่งดาวปะทะสอง หนึ่งดาวปะทะสองอีเหี้ยเอ้ยสวยแล้วกู แม่งหนึ่งดาวปะทะสองแต่เสมอกันแบบนี้ไม่ไหวปะ หนักเอาเรื่องตอนนี้หนักเอาเรื่องแล้วหนักเอาเรื่องหนักเอาเรื่องหนักเอาเรื่อง โอ้โหหนักใช้ได้เลยตานี้หนักใช้ได้เลย 4B ต้องปะทะกับอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เฮียรอบนี้ถ้าจะเอาสุดมันมีอีกวิธีหนึ่งไว้ทุกคน เฮียกดไม่ทันเวนเอ้ยกดไม่ทัน มาดิ มันจะเอาสุดมันต้องวางท่านี้ครับเขาเรียกว่าท่าปราบเซียน วางเทนกลางในท่าปราบเซียนนะ โอเค ฟู auto แตก แม่งสู้ auto ไม่ค่อยได้รู้เป็นเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว auto ไม่แตกเฮียแล้ว เฮ้ย แตกดิโหบ้าปะเนี่ยไม่แตกก็บ้าแล้วนะ เราต้องมีท่าปราบเซียนไว้ทุกคน โอเคครับประมาณนี้ก่อนนะ โลทีนึง เอามาแค่นี้ก่อนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว มันไม่ไหวเดี๋ยวผม4 บีดเองนะเนี่ย ผมขาดหมึกตัวเดียวครับแล้วหมึกแม่งเหลือกี่ตัววะ10 ตัวโหยาวเลยทุกคน โอ้ ต้องโลให้เจอนะรอบนี้นะครับ ยาวเลยยาวเลยแบบนี้ยาวเลย โอเคทุกคนมันอยู่ที่จังหวะแล้ว ตัดเลือดมีปะ เชียตัดเลือดไม่มีด้วยไอสัตว์เออต้องเจอ element อีกกู เพนยืนกลางอะท่าปราบเซียนนะทุกคนจริงๆปราบเซียนแบบสุดๆอะปราบแบบอยู่หมัดเลย สร้อยเลือดสร้อยเลือดก็ เทลไปดิเป็นไรอะ ได้มาอีกชีวิต ขายม้าได้ปะ แม่งตึงใช้ได้เลยว่ะตอนนี้ จะสู้โอ๊ตไงวะเนี่ยกู หนักแล้วอุตส่าห์โยกซ้ายโยกขวาแบบทุกอย่างเลยเนี่ยบัม บัมโอ้โห บัม บัม บัมโอ้โหแม่งระเบิดนิวเคลียร์นิวเคลียร์ลงหรือเปล่านี้ โอ้นิวเคลียร์ลงปะวะนิวเคลียร์ลงปะวะ นิวเคลียร์ลงปะวะเพื่อนเรียบร้อยครับ เกือบไม่ไหวนะแต่ก็ไหวนะครับอี6 บีดแล้วตอนนี้เราได้6 บีดแล้วขายก่อน เฮียเปต้านาคอสแม่งไม่ได้ใช้แล้ว โอเคตัดเลือดมาแล้วจ้า กี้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  เปิดดิ เดี๋ยวนะอันนี้2 บล็อกอ่ะ โอ้โหเฮียแล้วกู เล่นไม่ได้ดูอะไรเลยแม่ง2 บล็อกหมดเลี้ยว โอ้เฮียเหนื่อยดิแบบเนี้ย เออแบบนี้เหนื่อยครับจริง ดีนะม้าผมไม่โดนนี่ถ้าม้าผมโดนผมแตกเลย โอ้โหเฮียเอ้ย เฮียเอ้ย เฮียเอ้ย เฮียหมาไม่แตกไอเวนไอเฮียหมาไม่แตกกูแตก โอ้โหเหนื่อยแล้วกู เชี่ย โอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยสัตว์งานนี้เหนื่อยแล้วกูเอาแล้วไง หนักแล้วไงเฮียตอนนี้หนักเข้าไปอีกไอเวนเอ้ย เดี๋ยวนะเราโดน damage ตัวไหนวะ เราโดน damage เปต้าเป็นหลักใช่ปะ โอเคโดน damage เปต้าเป็นหลักแสดงว่า ไอ เล่นยากขนาดไหน อันนี้ผมว่าเล่นยากมากเลยวะ damage มันไม่ถึงเว้ย damage ไม่ถึงจริงครับตาเนี้ย อาจจะต้องใส่เคียวอาจจะต้องไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องใส่เคียวให้ไอ้นี่หรือเปล่าให้มาหรือเปล่าเพราะว่า damage จากไอ้นี่มันไม่ถึงอ่ะ โอ้โหแพ้เลย GG ทุกคน เชี่ย ขนาดเล่นบีดนะเนี่ยไอสัตว์กูยังแพ้อะโอ๊ตแม่งโหดจังวะ โอ้ผมแก้ทุกอย่างแล้วนะทุกคนผมแก้ทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันไม่ไหวอ่ะ GG ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ